Google ประกาศความสามารถใหม่ของ Chrome ที่จะช่วยคุณหยุดรับการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น แต่ทำไมเราถึงต้องการความสามารถนี้ อ่านต่อเพื่อรู้ว่ามันทำงานอย่างไร Google ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ใน Chrome สำหรับ Android และ Desktop ซึ่งช่วยปิดการแจ้งเตือนหรือ Notification อัตโนมัติจากเว็บไซต์ที่คุณไม่สนใจฟีเจอร์นี้เป็นการพัฒนาจากความสามารถที่มีอยู่แล้วในกล้องและโปรแกรมอื่นๆ คุณสามารถปิดการแจ้งเตือนได้ด้วยตัวคุณเองโดยง่ายๆ ด้วยการคลิกเดียว ฟีเจอร์นี้จะทำงานเฉพาะกับ Chrome และจะยกเลิกการแจ้งเตือนเฉพาะเว็บไซต์ที่คุณไม่เข้าใช้งานบ่อยนั่นหมายความว่าคุณจะไม่ต้องรับการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป แต่ทำไม Google ถึงต้องการเพิ่มฟีเจอร์นี้ การทดสอบแสดงให้เห็นว่ามันได้ลดการแจ้งเตือนที่มากเกินไปลงมาก และไม่มีผลต่อการคลิกโนติเท่าไหร่นักนอกจากนี้ยังพบว่าเว็บไซต์ที่ส่งโนติน้อยลงยังได้รับการคลิกมากขึ้น ดังนั้น Chrome จึงจะแจ้งให้คุณทราบเมื่อมีการยกเลิกการแจ้งเตือนจากเว็บไซต์โดยอัตโนมัติ ผู้ใช้ Chrome สามารถปิดหรือเปิดความสามารถนี้ได้จากแอปพลิเคชัน หรือแม้กระทั่งตั้งค่าเว็บไซต์ที่คุณต้องการยกเว้นได้อย่างไรก็ตาม Google ยังไม่ได้เปิดเผยว่าจะเปิดตัวความสามารถนี้เมื่อใดแต่คุณคิดว่ามันจะเป็นความสามารถที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น